การจัดการเรียนการสอนและการดำเนินการตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านนาโบสถ์และโรงเรียนบ้านตะเคียนด้วน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง มีนางลัคนา ภาพติ๊บ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาโบสถ์ วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ และนางอรสา จันทวงศ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเคียนด้วน วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ได้ประเมินตนเองเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามแบบการประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop Covid Plus ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเตรียมความพร้อมด้านอาคารสถานที่ มีการทำจุดเว้นระยะห่างบริเวณหน้าเสาธง จัดโต๊ะเก้าอี้หรือที่นั่งอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร Social Distancing และจัดทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจน ห้องเรียนมีการระบายอากาศที่ดีให้อากาศถ่ายเท เช่น เปิดประตูหน้าต่าง จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดมือสำหรับนักเรียนและครูใช้ประจำทุกห้องเรียนอย่างเพียงพอ ทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์ และจุดสัมผัสเสี่ยง เช่น ลูกบิดประตู เครื่องเล่นของใช้ร่วมกัน ราวบันไดและอ่างล้างมือ การจัดเตรียมจุดคัดกรอง อุปกรณ์ เครื่องมือป้องกันการแพร่ระบาด โรงเรียนกำหนดจุดคัดกรองครอบคลุมทุกจุดที่มีการเข้าออก ทำสัญลักษณ์ตำแหน่งยืนรอเข้าจุดคัดกรองระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร จัดเตรียมอุปกรณ์ที่จุดคัดกรองเช่น เครื่องมือวัดอุณหภูมิร่างกายทางหน้าผากแบบมือถือ เจลแอลกอฮอล์ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำรองไว้อย่างเหมาะสม หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเฟสชิลด์ ข้อมูลการรับวัคซีนของครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งหมด สิบสาม คน เข็มที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รับวัคซีนเข็มที่ สอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข็มที่ สาม เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เข็มที่ สี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลการรับวัคซีนของนักเรียน มีนักเรียนที่ถึงเกณฑ์ได้รับวัคซีนจำนวน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนักเรียนที่ได้รับวัคซีนจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถานศึกษาผ่านการประเมิน ที เอส ซี Plus และรายงานการติดตาม การประเมินผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด ทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble จัดระบบการให้บริการอาหารสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากร จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามแนวปฏิบัติด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ให้นักเรียนที่มีความเสี่ยงแยกกักตัวในสถานศึกษา ควบคุมดูแลการเดินทางกรณีมีการเข้าและออกจากสถานศึกษา แนวปฏิบัติสำหรับผู้บริหารโรงเรียน ประกาศนโยบาย และแนวปฏิบัติการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา กำหนดแนวทางปฏิบัติตามระเบียบสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากร ทบทวน ปรับปรุง ซ้อมปฏิบัติตามแผนฉุกเฉินของสถานศึกษาในภาวะที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อ Emergency Operation for Infectious Disease Outbreaks สื่อสารประชาสัมพันธ์การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สื่อสารทำความเข้าใจ เพื่อลดการรังเกียจและลดการตีตราทางสังคม Social Stigma มีมาตรการคัดกรองสุขภาพบุคคล ควรพิจารณาการจัดให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนการสอนที่มีคุณภาพเหมาะสมตามบริบท แนวปฏิบัติสำหรับครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน หนึ่ง ติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค สอง สังเกตอาการป่วยของตนเอง สาม แจ้งผู้ปกครองและนักเรียนให้นำของใช้ส่วนตัวและอุปกรณ์ป้องกันมาใช้เป็นของตนเอง สี่ สื่อสารความรู้คำแนะนำหรือจัดหาสื่อประชาสัมพันธ์ในการป้องกันและลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายโรคโควิด ห้า กรณีนักเรียนดื่มน้ำบรรจุขวด ควรแยกเฉพาะของตนเอง หก หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยวิธีล้างมือ เจ็ด ขั้นตอน การมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติ On-site การเปลี่ยนชั่วโมงเรียนให้นักเรียนอยู่ประจำที่ห้องประจำชั้นของตนเอง เพื่อให้ครูประจำวิชาเข้ามาทำการสอนที่ห้องประจำชั้น หนึ่ง ครูสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาในขณะสอน สอง ครูใช้แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนทำการสอนทุกคาบเรียน สาม ครูกำชับให้นักเรียนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่มีการเรียนการสอน สี่ ครูคอยกำกับดูแลเรื่องการเว้นระยะห่างของนักเรียนขณะจัดการเรียนการสอนอย่างเคร่งครัด ห้า ในการจัดกิจกรรมที่มีความจำเป็นต้องจัดในหอประชุม ให้แบ่งการจัดกิจกรรมตามจำนวนนักเรียนที่เข้าทำกิจกรรมไม่เกินครั้งละ ห้าสิบ คน ก่อนเข้าโรงเรียนครูเวรประจำวันทำการตรวจคัดกรองนักเรียนตามแนวปฏิบัติของโรงเรียน กรณีพบนักเรียนมีไข้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้พัก ห้า นาที แล้ววัดอุณหภูมิซ้ำ กรณีอุณหภูมิยังไม่ลดให้ครูเวรประจำวันนำตัวนักเรียนส่งที่จุด Isolation Zone เพื่อทำการตรวจ เอ ที เค ทราบผลตรวจให้ดำเนินการดังนี้ กรณีไม่พบภาวะเสี่ยงแจ้งผู้ปกครองรับนักเรียนกลับบ้าน เพื่อไปรักษาตามอาการและสังเกตอาการ กรณีพบภาวะเสี่ยงหนึ่งประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอวังเจ้า หรือโรงพยาบาลวังเจ้าจัดรถพยาบาลมารับตัว สอง รายงานผู้บริหารทราบ สาม แจ้งครูที่ปรึกษาทราบเพื่อประสานงานกับผู้ปกครอง สี่ เก็บข้อมูลไทม์ไลน์ของนักเรียนและส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ห้า ดำเนินการแยกตัวกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงในการรับเชื้อตามมาตรการที่กำหนดตามแผนเผชิญเหตุ การติดตามข้อมูลการดูแลนักเรียน ครูอนามัยโรงเรียน ติดตามผลการกักตัวหรือการรักษาของนักเรียนเป็นระยะ สุ่มตรวจซ้ำเป็นระยะตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเมื่อทราบผลยืนยันหายจากการติดเชื้อ หรือไม่พบเชื้อหลังจากการกักตัวให้กลับมาเรียนตามปกติ การประชาสัมพันธ์มาตรการสื่อสารความรอบรู้ด้านสุขภาพกายและข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเป็นระยะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน คณะครูโรงเรียนบ้านนาโบสถ์และโรงเรียนบ้านตะเคียนด้วน ขอขอบพระคุณที่รับชมค่ะ